สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการข่าวเด่นสตง อี พี ที่เจ็ด และสำหรับ อี พี นี้ทางรายการขอนำเสนอผลการตรวจสอบการดำเนินงานระบบหลักประกันสุขภาพสวัสดิการรักษาพยาบาลของข้าราชการกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง แผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ กำหนดยุทธศาสตร์การสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมเพื่อให้ประเทศมีการเติบโตที่ยั่งยืนประชาชนทุกคนได้รับประโยชน์อย่างทั่วถึงโดยมีแผนงานบูรณาการการพัฒนาระบบประกันสุขภาพที่มุ่งเน้นให้ครอบคลุมประชากรทุกภาคส่วน สาม ระบบหลักได้แก่กองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกองทุนประกันสังคมและกองทุนเงินทดแทนและสวัสดิการรักษาพยาบาลของข้าราชการสำหรับสวัสดิการรักษาพยาบาลของข้าราชการเป็นระบบสวัสดิการที่รัฐบาลได้ใช้เงินงบประมาณจ่ายเป็นเงินสวัสดิการจากทางราชการเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของข้าราชการลูกจ้างประจำผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญและบุคคลในครอบครัวเมื่อยามเจ็บป่วยเพื่อไม่ให้เกิดความกังวลใจในระหว่างการปฏิบัติงานให้กับทางราชการสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินตระหนักถึงความสำคัญของระบบหลักประกันสุขภาพสวัสดิการรักษาพยาบาลของข้าราชการประกอบกับจากการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นพบว่าค่ารักษาพยาบาลของข้าราชการมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี จาก หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่จุดสามศูนย์ ล้านบาทในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อยสิบแปด ล้านบาทในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในขณะที่มีกลุ่มเป้าหมายเพียง สี่จุดห้า ล้านคนซึ่งเป็นสัดส่วนของประชากรที่น้อยที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับสิทธิการรักษาพยาบาลของประชาชนที่อยู่ในระบบหลักประกันสุขภาพอื่นแต่กลับมีค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลเฉลี่ยต่อหัวที่สูงกว่าจึงได้เลือกตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงานระบบหลักประกันสุขภาพสวัสดิการรักษาพยาบาลของข้าราชการซึ่งจากการสุ่มตรวจสอบตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีข้อตรวจพบที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง ระบบเบิกจ่ายตรงค่ารักษาพยาบาลของข้าราชการยังไม่ครอบคลุมสถานพยาบาลของรัฐทั้งประเทศจากการตรวจสอบข้อมูลสถานพยาบาลทั้งหมด สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบสี่ แห่งพบว่ามีสถานพยาบาลที่เข้าร่วมระบบเบิกจ่ายตรงเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยสาม แห่งหรือคิดเป็นร้อยละ ห้าจุดหนึ่งสาม ทำให้ผู้มีสิทธิที่เข้ารับการรักษาพยาบาลในสถานพยาบาลของรัฐที่ส่วนใหญ่ไม่เข้าร่วมในระบบเบิกจ่ายตรงต้องทดลองจ่ายค่ารักษาพยาบาลไปก่อนซึ่งเป็นภาระของผู้มีสิทธิ์และบุคคลในครอบครัวโดยเฉพาะผู้ป่วยโรคที่มีค่าใช้จ่ายสูงและเป็นภาระของส่วนราชการเจ้าสังกัดในการตรวจสอบเอกสารหลักฐานประกอบการเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับบุคลากรในสังกัดอีกทั้งยังมีความเสี่ยงในการเบิกจ่ายไม่ถูกต้องตามระเบียบหลักเกณฑ์เงื่อนไขที่กระทรวงการคลังกำหนดเนื่องจากไม่ได้รับการตรวจสอบเอกสารหลักฐานก่อนการเบิกจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ สอง สถานพยาบาลจัดทำหลักฐานเพื่อส่งเบิกในระบบเบิกจ่ายตรงไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วน โดยจากการตรวจสอบข้อมูลการเบิกจ่ายเงินสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการของหน่วยตรวจสอบที่กรมบัญชีกลางว่าจ้างดำเนินการสรุปได้ดังนี้ ผลการตรวจสอบธุรกรรมก่อนการเบิกจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลหรือ Pre-Audit ของสถานพยาบาลที่เข้าร่วมระบบเบิกจ่ายตรง พบรายละเอียดข้อมูลการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายไม่ถูกต้อง ซึ่งเกิดจากข้อจำกัดด้านการบริหารจัดการของสถานพยาบาล เช่น ไม่มีการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลการเบิกจ่ายก่อนส่งเบิก นอกจากนี้บุคลากรของสถานพยาบาลยังขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระเบียบหลักเกณฑ์การเบิกจ่ายเงิน ทำให้การบันทึกและการจัดส่งข้อมูลการเบิกจ่ายไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วน ผลการตรวจสอบการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายหลังการเบิกจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลหรือ Post Audit ของสถานพยาบาลที่เข้าระบบเบิกจ่ายตรง พบการเบิกจ่ายไม่ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนดเช่น การเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลซ้ำซ้อน การเบิกเกินอัตราที่กระทรวงการคลังกำหนด การเบิกค่ายาโดยไม่มีบันทึกการตรวจรักษาเป็นต้น ส่งผลให้กรมบัญชีกลางต้องดำเนินการเรียกเงินคืนจากสถานพยาบาลจำนวน สี่ร้อยสิบสี่จุดสามสอง ล้านบาท นอกจากนี้ยังพบว่าสถานพยาบาลที่ไม่ได้เข้าร่วมระบบเบิกจ่ายตรง มีความเสี่ยงสูงในการเบิกจ่ายเงินไม่ถูกต้อง เนื่องจากไม่ได้รับการตรวจสอบจากหน่วยงานที่กรมบัญชีกลางว่าจ้างให้ดำเนินการตรวจสอบ ทั้งก่อนและหลังการเบิกจ่ายเงิน เป็นเพียงการตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารหลักฐาน การเบิกจ่ายเงินจากกองคลังของส่วนราชการเจ้าสังกัดเท่านั้นสตง.จึงได้มีข้อเสนอแนะไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบและหน่วยงานที่กำกับดูแลอาทิ จัดให้มีการสำรวจข้อมูลหรือประเมินผลสถานพยาบาลของรัฐที่เข้าร่วมและไม่เข้าร่วมระบบเบิกจ่ายตรง เพื่อทราบปัญหาอุปสรรคข้อจำกัด หรือข้อคิดเห็นเพื่อนำมาวางแผนปรับปรุงการดำเนินงานจัดให้มีการส่งผลการตรวจสอบ Pre-Audit และ Post Audit ให้หน่วยงานเจ้าสังกัดของสถานพยาบาลเพื่อทราบและควบคุมกำกับดูแล ให้สถานพยาบาลในสังกัดเบิกจ่ายเงินให้ถูกต้องตามระเบียบ ตลอดจนประชาสัมพันธ์ประเด็นปัญหาหรือข้อตรวจพบกรณีการตรวจสอบก่อนการเบิกจ่ายและหลังการเบิกจ่าย ไปยังสถานพยาบาลทุกแห่ง ทั้งที่ได้รับการสุ่มตรวจสอบหรือยังไม่ได้รับการสุ่มตรวจสอบ เพื่อให้เกิดการตระหนักรู้และพัฒนาการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพต่อไป และนี่คือสรุปผลการตรวจสอบที่น่าสนใจที่ทางรายการนำฝากคุณผู้ชมทุกท่านใน อี พี ที่ เจ็ด ค่ะ และสามารถติดตามรับชมรายการข่าวเด่นสตง.ได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ